หลายคนก็จะเห็นนะว่าผมไม่ได้ทำคลิปมาพักหนึ่งแล้ว เพราะว่าหลังบ้านผมมันมีปัญหาทั้งเรื่องของทีมงานแล้วก็เรื่องของระบบจัดการโพสต์ระบบโพสต์ต่างๆเนี่ย มันเหมือนพอทำงานไม่ไม่เต็มประสิทธิภาพแบบเขาเรียกไงนะ มันยิงโพสต์ผิด มันยิงโพสต์ซ้อน หรือบางครั้งมันไม่ติดอะไรเงี้ยแล้วแบบเราก็ไม่ได้วางระบบให้ทีมงานไปเช็คถึงแม้จะฝากฝากงานเขาไปแล้วก็ตามแต่เขาไม่ได้เช็คอะไรเงี้ย ซึ่งอันนี้มันคือหนึ่งข้อที่อยากจะฝากไว้สำหรับคนที่ทำธุรกิจแล้วกัน ก็คือคุณไว้ใจทีมคุณได้ แต่คุณจะต้องไม่วางใจ เออคุณอาจจะบอกข้อจำกัดหรือสิ่งที่ต้องไม่พลาดไว้ล่วงหน้าเลยอะเช่นโพสต์ต้องได้โพสต์ เออถ้าไม่ถ้ามันไม่ได้โพสต์อะโพสต์ไม่ติดไปดูหน้าเพจด้วยอะไรเงี้ย ไม่แบบไปฝากงานแบบว่าแค่แบบ เออโพสต์ตัวนี้แบบเออตามโพสต์ตามตารางไปเลยอะไรเงี้ยแล้วไม่ได้บอกเขาว่าคุณต้องตรวจหน้าเพจด้วยนะว่าโพสต์มันสำเร็จไหมอะไรแบบเนี้ยบางคนแบบเขาไงเออแบบทีมงานหรือว่า staff บางทีมันคิดไม่ได้จริงๆอ่ะอันนี้ผมไม่ได้อยากว่านะแต่แบบเราเราเราไม่ต้องคาดหวังว่าให้เขาคิดได้อะเราวางระบบให้เขาเราให้เขาคิดคิดให้เขาไปเลย เออไม่ได้จบปัญหานี่แหละสิ่งที่อยากจะต้องบอกให้คนทำเนี่ยแล้วผมก็ต้องทำด้วยตอนเนี้ย